สวัสดีค่ะ วันนี้มีนิทานมาเล่าให้ฟัง วันนี้เสนอนิทานเรื่องหมีกับผึ้งมาให้น้องๆ ลองติดตามชมกันว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร และนิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดและคติสอนใจอย่างไรบ้าง เชิญชมเลยค่ะ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่ดินแดนที่ลึกลับที่มีสัตว์ป่ามากมายอาศัยอยู่รวมกันมากมาย มีหมีตัวหนึ่งเดินหาอาหารกินอยู่ ซึ่งเจ้าหมีชื่นตัวนี้ชอบผลไม้เป็นชีวิตจิตใจ หากได้พบกับต้นเบอร์รี่ผลไม้ของโปรดของมัน มันจะเดินตรงเข้าไปเก็บกินจนเกลี้ยงไม่ให้หลงเหลือเลยแม้แต่ลูกเดียว แต่วันนี้เบอร์รี่ผลไม้ที่มันชื่นชอบกลับไม่มีหลงเหลือที่ต้นเลย แม้แต่ลูกเดียวก็ไม่เห็นเลยเสียแล้ว มันจึงต้องเดินหาอาหารต่อไปจนได้มาพบกับรังผึ้งรวงใหญ่ เจ้าหมีพูดกับตัวเองว่า ทำไมรังผึ้งรวงนี้ใหญ่เสียจริง แถมยังกลิ่นหอมมากอีกด้วย หากข้าได้กินน้ำผึ้ง ข้าคงอิ่มไปอีกนาน น้ำผึ้งรวงใหญ่ส่งกลิ่นที่หอมหวานยามที่ลมโชยมาทางเจ้าหมี เจ้าหมีรู้ได้กับความหอมของน้ำผึ้ง ทำให้มันรู้สึกหิว มันจึงรีบดึงรังผึ้งลงมากินอย่างเอร็ดอร่อย แต่ทว่า การกระทำของมันทำให้ฝูงผึ้งโมโหมาก จึงบินฮือเข้ารุมต่อยเจ้าหมีทันที ผึ้งตัวที่หนึ่งและผึ้งตัวที่สองร้องขึ้นมาว่าหยุดนะ นี่มันรังผึ้งของพวกข้า ข้าอุตส่าห์ทนุถนอมรังของข้ามามันมาเป็นเวลานานแล้ว เจ้าบังอาจมาทำลายรังผึ้งที่พวกข้าสร้างมาได้อย่างไรกัน เจ้าผึ้งตัวที่หนึ่งและผึ้งงอตัวที่สองก็ทำการขับไสไล่ส่งเจ้าหมีให้ออกไปไกลๆ ออกไปให้พ้นเจ้าหมีตะกละ ถ้าเจ้าไม่ออกไป ข้าจะบินไปต่อยเจ้าให้ตาบวมเลย เดี๋ยวหาว่าข้าไม่เตือนนะเจ้าหมี เจ้าหมีพูดขึ้นมาว่า พวกเจ้าทั้งหลาย มันช่างน่ารำคาญจัง ถ้าเจ้ายังพูดมากน่ารำคาญอยู่อย่างนี้ จงออกไปให้พ้นไปให้พ้น ถ้าพวกเจ้าไม่อยากโดนข้ากินเข้าไปด้วย พวกผึ้งทั้งหลายพอได้ยิน ต่างโมโหมากขึ้น จึงพยายามที่จะบินไปต่อยเจ้าหมีแต่เหล็กในผึ้งไม่อาจทิ่มทะลุขนหนาฟูของเจ้าหมีเข้าไปได้เลย ฝูงผึ้งจึงวางแผนปรึกษากันใหม่ ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดี พวกเราทำอะไรเจ้าหมีตากระนี่ไม่ได้เลย ขนของมันหนาฟูมาก เราจะทำอย่างไรกันดี พวกผึ้งทั้งหลายต่างคุยกันว่า เราต้องหาจุดอ่อนของเจ้าหมีตัวนี้ให้ได้ เจ้าผึ้งตัวที่หนึ่งบอกว่า ตรงไหนกันละที่เป็นจุดอ่อนเจ้าหมี ผึ้งอีกตัวก็ตอบว่าข้าคิดได้แล้ว ก็ตรงหน้าเจ้าหมีนั่นไง เพราะบริเวณนั้นไม่มีขนหนาปกคลุมหน้ามันอยู่เลย เมื่อการวางแผนเสร็จสิ้นแล้ว ฝ่ายฝูงผึ้งก็รวมตัวกันบินกรูเข้าต่อยที่บริเวณใบหน้าของหมีอย่างพร้อมเพรียงกัน ทันทีที่เจ้าหมีโดนนารุงต่อยแต่บริเวณหน้าอย่างเดียว จนหน้าตาของมันบวมเป่ง มันร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดและต้องวิ่งหนีไปในที่สุด แล้วพูดว่าข้ากลัวแล้ว ข้ายอมแล้ว แล้วก็วิ่งหนีไปในทันทีทันใด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ทำร้ายผู้อื่นย่อมได้รับการลงโทษเช่นกัน